เอาละต่อไปน้อยถามมา1โครินธ์บทที่9ข้อ2 1โครินธ์บทที่9ข้อ2
ถามอะไรเนาะ ถ้าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นอัครทูตในสายตาของคนอื่น ข้าพเจ้าต้องเป็นอัครทูตในสายตาของท่าน เพราะพวกท่านคือตราตำแหน่งอัครทูตของข้าพเจ้าใน องค์พระผู้เป็นเจ้า อืมลืมว่าจะถามอะไรคงจะเนี่ยอัครทูต นี่แหละอัครทูตตำแหน่ง พวกท่านคือตราตำแหน่งนี่แหละมั้ง อัครทูต
สงสัยอะไร
ใช่ใช่ใช่สงสัยตรงนี้แหละ
สงสัยคือสงสัยยังไง
อัครทูตตราตำแหน่ง ตราตำแหน่งอัครทูตของข้าพเจ้าในองค์พระเป็นเจ้าเนี่ยค่ะ
โอเคพี่เข้าใจว่าจะถามอะไรนะแต่เพียงแต่ว่าพูดไม่ถูก
พระผู้เป็นเจ้านะ อืม
ไอ้บทเนี้ยนะมันเป็นบทเรื่อง ของอาจารย์เปาโล นะอาจารย์เปาโลกำลังพูดจำได้ไหมที่เราแบ่งปันอาทิตย์ที่แล้วเรื่องกาลาเทียอาจารย์เปาโลบอกข้าพเจ้าเป็นอัครทูตไม่ใช่มนุษย์ตั้งหรือมนุษย์เป็นตัวแทนแต่งตั้ง โอเคไหมคือชีวิตอาจารย์เปาโลมีปัญหาตรงนี้ ปัญหาว่าคนเขาไม่ยอมรับ
อืม
มีจำนวนมากไม่ยอมรับอาจารย์เปาโล
อืม
เห็นไหมเพราะอดีตอาจารย์เปาโลข่มเหงคริสตจักร
อืม
นะข่มเหงคริสเตียนทั้งจับทั้งฆ่า แล้วอยู่มาประกาศพระเยซูคริสต์
อืม
แล้วก็ ไม่มีใครแต่งตั้งเขาเลย นะจึงเป็นปัญหาอันหนึ่งของอาจารย์เปาโล นะจึงเป็นที่มาของทางการพูดในบทที่9นี้ ดูนะ ข้าพเจ้าไม่มีเสรีภาพหรือข้าพเจ้าไม่ได้เป็นอัครทูตหรือ นะบทนี้พูดหลายเรื่องนะพูดเรื่องเสรีภาพการดำเนินชีวิตของผู้รับใช้พระเจ้าด้วย แล้วก็มีเนื้อความสำคัญที่พูดถึงเรื่องการเป็นอัครทูตของอาจารย์เปาโลด้วย เห็นไหม เพราะอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้านี่แหละเป็นอัครทูตจึงใช้คำว่าข้าพเจ้ามิได้เป็นอัครทูตหรือ อาจารย์เปาโลมันเน้นอีกเห็นไหมข้าพเจ้ามิได้เห็นพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าหรือ นะถ้าพวกเราอ่านพระคัมภีร์มาเราอ่านคำนี้เราก็เข้าใจถ้าเป็นคนยิวที่เรียนอาจารย์เปาโลมาก็เข้าใจทันทีเพราะมันเป็นเรื่องราวที่ว่าพระเยซูคริสต์สำแดงกับอาจารย์เปาโลขณะที่อาจารย์เปาโลกำลังเดินทางไป อะไรวะอันติโอกใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ เห็นไหม ท่านทั้งหลายไม่ได้เป็นผลงาน ของข้าพเจ้าในองค์พระผู้เจ้าหรือขีดเส้น เป็นผลงานของข้าพเจ้าท่านทั้งหลายเป็นผลงานของข้าพเจ้าขีดเส้น
ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย ไม่ได้
มิได้เป็นผลงานหรือก็คือเป็นผลงาน
ไม่ได้
เห็นไหม โอเคนะ ถ้าข้าพเจ้ามิได้เป็นอัครทูตในสายตาของคนอื่นคนอื่นไม่ยอมรับข้าพเจ้าก็ช่างมัน ข้าพเจ้าไม่ว่า นะข้าพเจ้าจะ ก็ต้องเป็นอัครทูตในสายตาของท่านแต่คนอื่นไม่ยอมรับแต่พวกเองต้องยอมรับ ทำไมพวกเจ้าถึงมาสงสัยว่าเราจะเป็นอัครทูตหรือเปล่าคนอื่นไม่ยอมรับเราไม่ว่าแต่พวกท่านต้องยอมรับเพราะอะไรไหมเพราะพวกท่านคือตาตำแหน่งอัครทูตของเรา เพราะพวกคุณทั้งหลายเนี่ยเหมือนกับตาที่ประกาศว่าเราเป็นอัครทูตเพราะอะไรนะ ขีดเส้นคำนี้แปลเหมือนกันคืออะไรเพราะท่านทั้งหลายเป็นตาตำแหน่งอัครทูต ของข้าพเจ้าก็คืออะไรเพราะท่านทั้งหลายมิได้เป็นผลงานของข้าพเจ้าหรือแปลเหมือนกัน ใช่ไหม พี่จะพูดให้ใหม่นะให้ฟังเข้าใจนะ
ยังมึนๆอยู่ยังมึนอยู่
ที่อันเดียวกันไหมคะที่บอกว่าหนังสือ
อ้าว อันเดียวกัน
พวกท่านเป็นหนังสือของเรา
อันเดียวกันอันเดียวกัน
เรียนครับ
เห็นไหมฟังดีๆนะอาจารย์เปาโลไปประกาศคนต่างชาติ ใช่ไหม เมื่อประกาศคนต่างชาติโดยไม่มีใครประกาศมาก่อนเลย
ไม่มีใครเชื่อ
นะและอยู่ๆคนก็มาเป็นคริสเตียน แล้วเสร็จแล้วตอนนี้ถ้าอาจารย์เปาโลพูดคำนี้พูดว่า มาสงสัยหรือว่าเราเนี่ยไม่ใช่อัครทูต ก็ดูตัวพวกคุณที่พวกคุณเนี่ยแต่ละคนเป็นคนเป็นสิ่งที่ประกาศว่าเราเป็นอัครทูตทั้งสิ้นเลยเพราะอะไรเพราะเจ้ารับเชื่อใครเจ้าเรียนกับใคร
พวกเราเป็นหนังสือ
ใช่ไหม เจ้าเป็นตานะเป็นตาคือเป็นผลงานแห่งผลงานของข้าพเจ้าที่ทำคือประกาศกับเองไง
ตาประทับ
โอเคนะเข้าใจยังยกตัวอย่างนะโอเคนะถ้าพี่ดำบอกว่าพี่ดำเป็นช่างไม้ โอ้โหไม่มีใครเชื่อว่าพี่ดำเป็นช่างไม้ เห็นไหม พี่ดำก็เลยพูดคำนี้บ้างบอกว่าอ้าวก็เองดูโต๊ะเหล่านี้มานั่งเหล่านี้สิข้าพเจ้าเลื่อยข้าพเจ้าตัดแล้วข้าพเจ้าต่อขึ้นมาทั้งตัวให้เองเห็นและอย่างนี้ไม่ประกาศว่าข้าเป็นช่างไม้ได้ยังไง ไอ้ไม้เหล่านี้โต๊ะเหล่านี้เฟอร์นิเจอร์เหล่านี้ได้ประกาศแล้วเป็นตาแล้วว่าข้าพเจ้าเนี่ยเป็นช่างไม้หรือเป็นตาของถึงผลงานของข้าพเจ้าไง โอเคยังฟังเข้าใจยัง
อืม
โอเคนะเข้าใจแล้วผ่าน แม่ทำไมต้องที่มายาก
เข้าใจ ถ้าไม่มีพื้นฐานไม่เข้าใจนะคะนี่
เอาละต่อไปคุณน้อยถามอีกใน1โครินธ์ใช่ไหม บทที่10ข้อ6กับข้อ21บทที่10ข้อ6กับข้อ21
หน้าเดียวกันเลย
บทที่ อ่านสองข้อเลยนะให้บอกหัวข้อให้เขาฟังด้วยบอกข้อให้เขาฟังด้วย
บทที่ 10ข้อ 6 กับข้อ21
10 ข้อ 6 ข้อ16กับข้อ21
ไม่ใช่ เออ
10ข้อ 16กับข้อ21
ข้อ 16
บทที่พี่จะทวนฟัง1โครินธ์บทที่
ใช่
อืม
10ข้อ6
ข้อ 16
ข้อ 16
ข้อ 16
16
ข้อ16เหรอโอเคข้อ 16 กับ 21พี่จดเองผิดเอง
เออเออเออ ใช่ เออเอออันนี้จำได้
แมน
เพราะเพิ่งล้างเมื่อกี้
16กับ 21
16กับยี่หนูไม่ได้
อ่านมาเนี่ย
อะไรมากหนูไม่ได้ หนูแค่สงสัยว่า อ่ะหนู
เชิญอ่านก่อนเชิญอ่านก่อน
แล้วมึงอ่านก่อนค่อยสงสัย คือเดี๋ยวคุณสงสัยเพิ่ม
ถ้าหนูอ่านก่อนหนูก็จะไม่รู้จะถามอะไร
อ่านไปก่อนเดี๋ยวมันจะออกมาเอง
อันน่าเดี๋ยวก็รู้
ถ้วยแห่งพระพรคือเราได้ขอพระพรนั้น
ซึ่ง
ซึ่ง
อ้าว
เจ้าอย่าเติมพระคำ
ซึ่งเราได้ขอพระพรนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระโลหิตของพระคริสต์มิใช่หรือขนมปังซึ่งเราหักนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีส่วนร่วมในพระกายของพระคริสต์มิใช่หรือ
ท่าน
นะ
ทำไมเอาข้อนี้ก่อนสงสัยอะไร
ไม่เดี๋ยวหนูอ่านข้อนี้ก่อน ข้อเย็นเนาะท่านจะดื่มจากถ้วยขององค์พระผู้เป็นเจ้าและจากถ้วยของปีศาจด้วยกันไม่ได้จะรับประทานหรือ ที่สำรับขององค์พระผู้เป็นเจ้าและ ที่สำรับของปีศาจด้วยกันไม่ได้หนูเข้าใจไอ้ถ้วยตัวนี้กับถ้วยตัวนี้ค่ะ
ถ้วยแห่งพระพร
ถ้วยพระพรนะหนูไม่เหมือนกับหนูไม่เคยได้ยินแล้วไม่เคยได้อ่าน
ถ้วยแห่งพระพรกับถ้วยปีศาจ
โอเคนะ
อย่างถ้วยพระสัญญาถ้วยอะไรนะดื่มจากถ้วยพระสัญญาอะไรเงี้ยหนูเข้าใจ
ฟังดีๆรู้ละรู้ละ รู้ละเข้าใจละ
ถ้วยนี้คือพันธสัญญาใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
นะ นะโอเค ข้อ16ถ้วยแห่งพระพร ซึ่งเราได้ ขอพระพรนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรา มีส่วนร่วมในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ไม่ใช่หรือขนมปังซึ่งเราหักนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีส่วน ในพระกายของพระคริสต์ไม่ใช่หรือ ตรงนี้รู้ไหม คืออะไร คือศีลมหาสนิท
ถ้วยแห่งพระพรนี่
ใช่ไหม
นี่ค่ะมาแล้วดื่มนะ
ใช่ ศีลมหาสนิท
เห็นไหม ก็บอกแล้วไงไอ้ศีลมหาสนิทเนี่ยที่อธิบายเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะศีลมหาสนิทเอ่ยสปาโตเอ่ยนะ
ศีลมหาสนิท
แล้วก็บัตสกาเอ่ยแปลเหมือนกันหมด สรุปแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าเมื่อเรามารับเชื่อพระเจ้าแล้ว
ถ้วยแห่ง
เห็นไหมไอ้เนี่ยข้อ16ทั้งหมดเลยเนี่ยแปลใหม่เลยแปลง่ายๆเป็นคำเดียวเลยเมื่อเรามาเป็นคริสเตียนแล้ว
พระโลหิต
เห็นไหม
ส่วนร่วม
เพราะเรากินขนมปังก็เราก็ต้อนรับพระเยซูคริสต์ กินขนมปังก็คือเราต้อนรับพระเยซูคริสต์ก็ได้ถ้าพูดในมุมรับเชื่อ แล้วก็ดื่มเจาะถ้วยแห่งพระพรนี่หมายถึงดำเนินชีวิตตามข่าวประเสริฐใหม่ไม่ใช่ ตามบัญญัติเก่า เห็นไหมเพราะเราจึงมีส่วนในพระเยซูคริสต์ทุกอย่าง จึงมาต่อด้วยข้อ21ไงเพราะฉะนั้นเราจะมีรูปเคารพอื่นได้ยังไง
ก็คือตอนนี้เลยเนาะ
เห็นไหมสรุปแล้วมาข้อ21ท่านจะดื่มจากถ้วยพระองค์พระเจ้าคุณจะมานับถือพระเยซูคริสต์ด้วยและคุณจะไปดื่มถ้วยอันนี้ด้วยแปลว่าคุณจะมานับถือพระเยซูคริสต์ด้วยและคุณจะไปนับถือปีศาจได้ด้วยได้ยังไง เห็นไหมในเมื่ออดีตคุณนับถือปีศาจอยู่แล้วคุณมานับคุณเปลี่ยนแล้วคุณเลิกแล้วคุณมานับถือพระเยซูคริสต์แล้วและดำเนินชีวิตใหม่ตามพระสัญญาใหม่แล้วแล้วคุณก็ยัง จะนับถือปีศาจอยู่อีกอย่างเก่าได้ยังไงจะมีพระสององค์ได้ยังไง
อย่ามีพระอื่น
โอเคนะนี่คือความหมาย เอาละโอเค